กราบสวัสดีแห่สวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมเรามาในเรื่องของคาบูหลังจากที่เมื่อวานเราพูดในเรื่องกล่องไฟไปนะ นะครับ ทางซ้ายมือของผม มีใครขัดไหมว่าคุณชูมือขวามีไหมไม่มีใช่ไหม <laughs> นะทางขวามือของผมนะครับจะเป็นคาบู TZM ส่วนตัวนี้จะเป็น TZR นะ TZR TZR นะไม่ใช่ TZRR นะครับเป็นคาบูของตัวตูดเป็ดนั่นเองนะเป็นคาบู TZR แท้ๆนะครับ ใช่ท่านผู้ชม TZR มันมีคาบูเทียมด้วยนะจริงๆคาบูเทียมเนี่ยมันมีหลายรุ่นมากๆเลยนะมันไม่ใช่แค่มีเคเหลี่ยม N Pro ดัตนะมันมีหลายรุ่นมากๆเลยแต่นี่จะเป็นคาบูแท้นะครับเป็นคาบูแท้วันนี้เราจะมา ชำแหละให้ดูว่า TZR กับ TZM อ่ะความแตกต่างมันมีอะไรบ้างแล้วใส่ลูกไหนจะดีกว่ากัน ไปดูกันไป เอาล่ะท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวเหยียดอะไรมากมายนะ เดี๋ยวจะเกริ่นให้ฟังนะครับว่าเนี่ย ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นคาบู TZM ส่วนเจ้าตัวนี้จะเป็นคาบู TZR นะครับ TZM เนี่ยถ้าเราดูแบบดูเผินๆภายนอกใช่ป่ะจะคล้ายๆ TZR ทุกอย่างยกเว้นตัวดึงโช้คนะครับ ตัวดึงโช้คจะไม่ได้เป็นแบบกระเดื่องนะจะไม่เป็นแบบกระเดื่องกดนะครับ เนี่ย ของ TZR จะเป็นแบบกระเดื่องกดนะครับเห็นไหมเป็นแบบตัวกดอย่างนี้นะของ TZM เนี่ยจะใช้เป็นสายนะครับจะใช้เป็นสายทำให้มันระยงระยางเข้าไปในตัวถังแล้วก็เวลาถอดก็จะลำบากชิบหายเลยนะครับ น่าดูเผินๆมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันใช่ไหมแต่ว่าถ้าสำหรับคนช่างสังเกตเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างมันอยู่นะครับเห็นไหม นั่นแหละมันคือขนาดของลูกชักนะเว้ยท่านผู้ชมนะครับ ลูกชักของ TZM เนี่ยจะมีขนาดปากที่ค่อนข้างจะกว้างกว่านะครับเราพูดถึงขนาดปากลูกชักนะเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันทีละส่วนนะ นะครับอันนี้คือลูกเร่งนะครับหรือว่าลูกชักเน่ง เห็นไหมว่าปากของ TZR นะครับมันจะไม่กว้างเท่า TZM นะเห็นไหม อะไรมันจะเหมือนกันนะครับมันสามารถใส่กันได้แต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างระหว่าง TZR กับ TZM นะครับคือว่าถ้าเราไปซื้อชุดซ่อมเนี่ย ของ TZM เนี่ยก็ต้องใช้ของ TZM นะจะมาใช้ของ TZR ไม่ได้ ตามหลักแล้วจะใช้ไม่ได้แต่ว่าถ้าใครจะฝืนใช้มันสามารถใช้ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะรวนได้อาจจะนะนี่คือลูกชักนะครับ ลูกชักของ TZR เห็นไหมว่าปากลูกชักเนี่ย มันจะเปิดน้อยกว่า TZM นะครับนี่เข็มเร่งเข็มเร่งก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับเข็มเร่ง TZR กับ TZM จะไม่เหมือนกันนะ มันอาจจะดูคล้ายๆนะครับ เรามาเทียบกันในเรื่องของลูกชักนะครับ นี่อันนี้คือลูกชัก TZM นะ เห็นความแตกต่างไหมครับ เห็นความเว้าที่มันแตกต่างกันไปไหม นั่นแหละ อันนี้นะครับในส่วนของลูกชักเนี่ยของ TZM เนี่ยจะจ่ายน้ำมันได้ดีกว่า เพราะว่ามันมีอากาศที่ไหลเข้าไปจากทางปากทางนี้นะครับทำให้มันตีน้ำมันเป็นฝอยกว่าในขณะที่ TZR เนี่ยปาก TZR นะครับมันจะแคบกว่าทำให้อากาศเข้าไปได้น้อยกว่า แล้วก็ตีน้ำมันได้ไม่เป็นฝอยเท่า TZM นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้จากคาบู เคเหลี่ยมหัวใจฝาดำ UTM คาบูแกมมาคาบู พวก PJ 34อะไรพวกเนี้ยปากมันยังแหงนขึ้นอย่างนี้เห็นไหม นะถ้าใครมีลองสังเกตดูนะครับอันนี้ปากนี่มันจะไม่ค่อยแหงนขึ้นนะเห็นไหม ปากมันไม่กว้างนะครับ แล้วนี่แล้วโค้ดนะครับมันจะมีโค้ดเลขอยู่ตรงนี้ TZR เป็น 1.5 TZM เนี่ยจะเป็น 2.5 2.5 ตัวเลขเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นขนาดของการยกลูกชักขึ้นตรงนี้นะปากน่าจะเป็นขนาดปากของลูกชักนะครับไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะใช่นะส่วนของเข็มเร่งมาดูเข็มเร่งกันเข็มเร่งก็ไม่เหมือนนะท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเหมือนกันนะบางคนอาจจะบอกว่ามันใช้กันได้มันใช้กันได้จริงเว้ยแต่มันไม่เหมือนกันนะ นายอันที่ดูโสโครกนี่เป็นของ TZM นะครับ ของ TZM เนี่ยจะ มีขนาดที่สั้นกว่า TZR นะครับคลิปนี้ไม่ต้องเห็นหน้าผมกันเยอะนะเดี๋ยวเบื่อ นะนี่นะครับ TZM จะมีขนาด เข็มเร่งที่สั้นกว่า TZR เห็นไหมมันจะทำให้ในรอบท้ายนะครับ มันไหลได้ลึกขึ้นเพราะว่าเข็มมันสั้นกว่าเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นเข็มมันสั้นกว่าไหมครับพอมันสั้นเนี่ยมันก็ยกได้สูงขึ้นแล้วน้ำมันก็จะเข้าได้เยอะขึ้นนะครับ นี่แล้วความเรียวของเข็มก็ไม่เหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไปนะครับเห็นไหมเห็นความเรียวของเข็มไหมครับไม่เหมือนกันนะ ของ TZR เนี่ยจะค่อนข้างจะเรียวทั้งอันเลยเห็นไหมของ TZM เนี่ยมันจะเรียวเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เรียวทั้งอันมันจะเรียวมาถึงช่วงนี้นะครับ แล้วมันก็มาเล็กช่วงนี้เลยส่วนของ TZR เห็นป่ะมันจะเรียวมาเลยเนี่ยเรียวยาวตรงไปจนถึงตรงนี้นะครับ ในส่วนของ TZM เนี่ยจะได้รอบท้ายนะครับแต่ส่วนของ TZR เนี่ยจะได้ในรอบต้นจะขี่ smooth กว่าแต่ก็ขึ้นอยู่กับการปรับจูนปรับแต่งเครื่องยนต์ด้วยนะไม่ใช่ว่าใส่คาบูหรือว่าเปลี่ยนแค่เข็มเร่งแล้วมันจะวิ่งดีอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะครับ ก็ เข็มเร่งตัวเนี้ยสามารถใส่ TZR ได้นะแต่ว่าอาจจะเกิดอาการรวนได้นะครับคาบูอาจจะรวนขึ้นมาก็ได้เพราะมันจ่ายน้ำมันเพี้ยนก็ต้องไปปรับจูนนะครับไม่ใช่ว่ายัดปุ๊บแล้วใส่ได้เลยผมเคยยัดแล้วรวนก็มีนะ นะครับเข็มเร่งก็จะมี5ล็อกเหมือนกันผ่านไปในส่วนของลูกชักกับเข็มเร่งนะครับผ่านกันไป ทีนี้ก็จะมาในส่วนอันไหนล่ะ ในส่วนของไอ้ตัวเนี้ยตัวปรับเดินเบาจะเหมือนกันหมดนะครับจะสามารถยามอะไหล่กันได้หมดนะ แล้วก็ตัวจูนอากาศนะครับตัวจูนอากาศก็จะสามารถใช้กันได้จะเหมือนกันแต่อันเนี้ยเสือกเอาไม่ออก นะอันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับแล้วก็จะข้ามไปทีนี้ไฮไลท์มันจะอยู่ที่ข้างในมันอยู่ที่ข้างในเดี๋ยวแกะก่อนในส่วนของ TZM เนี่ยนะครับก็จะเป็นคาบูแบบทั่วไปสากลโลกนะไม่มีอะไรที่แบบจะพิเศษพิโสอะไรมากมายนะก็จะดูแบบพื้นๆธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาแกะของ TZR นะ ก็ของ TZR อย่างที่บอกไปมันจะมีความพิเศษนะ กูบอกอย่างว่ามันมีความพิเศษ โอเคยังไม่บอกขออภัยด้วยฮะ มาเรามาบอกว่ามันมีความพิเศษคือเจ้าเนี่ย เวลาเราถอดคาบูออกมาใช่ป่ะเราจะเจอกับลูกลอยหน้าตาแบบนี้ สำหรับเจ้านี่เรียกว่าลูกลอยแยกนะครับหรือว่าลูกลอยอิสระนั่นเองคือมันจะไม่ถูกผูกมัดไว้กับเจ้าตัวนี้ กับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสาลูกลอยนะครับจะไม่ได้ผูกติดไว้กับเสาลูกลอยโดยตรงนะครับแต่ว่าจะอยู่กับถ้วยคาบูนั่นเองทำให้เวลาน้ำมันเข้าน้ำมันออกเนี่ยมันจะขึ้นลงได้อิสระ2ลูกเลยนะครับ นะจะขึ้นลงได้อิสระ2ลูกส่วนในเรื่องการจ่ายน้ำมันหรือว่ามันดีกว่าอะไรเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ว่าบางคนเขาจะบอกว่าไอเนี้ยมันดีนะลูกลอยมันไม่ค่อยค้างอะไรเงี้ยแต่ก็จริงเปล่าไม่รู้นะผมก็เคยเจอนะเวลาลูกลอยมันค้างอะเวลามัน จอดนานๆเก็บนานเงี้ยพอมันเป็นสนิมไม่ขี้เกลือมันก็ค้างเหมือนกันนะ ก็ค้างเหมือนกันนะไม่ค้างนะครับอันนี้จะเป็นเสานี่จะเป็นเสาอย่างนี้นะครับเสาขึ้นมาโดเดอย่างนี้ ก็นี่คือความพิเศษของ TZR นะครับ นี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้ส่วน TZRR นะครับก็จะหน้าตาแบบ TZM เป๊ะๆเลยนะหมายถึงภายในนะส่วนภายนอกเนี่ยเขาจะเป็นแบบ TZR ปกตินะครับ ผมจะแกะอะไรให้ดูนะ ในส่วนของความเหมือนกันเนี่ยก็จะมีตัวนี้ที่เหมือนกันนะครับก็คือเสา เรียกว่ามันเรียกว่าเข็มลูกลอยเข็มลูกลอยนะครับเข็มอุดน้ำมันลูกลอยตัวนี้ก็จะใช้ตัวเดียวกันภายในเนี่ยสามารถใช้ชุดซ่อมตัวเดียวกันได้ เช่นเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวเข็มลูกลอยเข็มลูกลอยจะสามารถใช้กันได้แล้วก็มีแค่นั้นแหละ นมหนูจะสามารถใส่ด้วยกันได้นะเพียงแต่จะเป็นคนละเบอร์นะครับของนมหนู TZM นะครับก็จะให้มาที่210ส่วนเดินเบาเนี่ยจะอยู่ที่ 32.5 ของ TZR เดิมโรงงานจะอยู่ที่195นมหนูอากาศหรือว่านมหนูเดินเบานะครับมันจะอยู่ที่ 22.5 นะก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าของ TZM เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าทำให้รอบท้ายจะไหลลึกกว่าแต่จะมาเรามาดูกันที่เสา เข็มเร่งนะครับ ทางเนี่ยจับให้มันถูกนี้ดีกว่า อันนี้เป็น TZM นี่เป็น TZR นะครับ ทำไมรอบนี้กล้องมันโง่วะ ท่านผู้ชมอันนี้คือของ TZR นะครับของ TZR เนี่ยก็จะเป็นกระบอกทื่อๆโง่ๆเลยนะครับไม่มีอะไรเลยเห็นไหม ไม่มีรูน้ำมันไม่มีอะไรเลยไม่มีรูกระจายน้ำมันนะครับเห็นไหมจะมีก็เนี่ยรูเดียวเลย นะครับจะมีนี่รูคือแบบรูใหญ่รูเดียวเลยอะนะครับแล้วก็จะมีโค้ดเห็นไหม จะมีโค้ดรหัสนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรว่ามันเป็นโค้ดอะไรนะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับ VR นะครับแต่ว่าน่ารู้สึกว่าจะมีความยาวกว่า VR นะ นี่ท่านผู้ชมเรามาดู TZR เอ้ย เรามาดูในส่วนของ TZM กันนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นไง มีรูเล็กๆเยอะแยะเลยนะครับ คือ TZM เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่ไปแล้ว เพียงแต่ว่า TZM มันพัฒนาผิดจุด นึกออกไหมคือ TZM เนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะแรงนะ ใช้คำว่าแรงเลยนะครับ TZM เนี่ย แต่มันพัฒนาไปผิด คือมันพัฒนาไปให้รถมันใหญ่ขึ้นเว้ยทำให้ตัวรถหนักขึ้น แต่พวกภายในเครื่องยนต์ พวกคาบูพวกอะไรพวกนี้คือมันผลิตมาดีมากท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเราเอาไปใส่ TZR เนี่ยจี๊ดจ๊าดแน่นอน หรือว่า VR เนี่ย นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเรียกมันว่าอะไรอ่ะ คือมันอยู่ในเสาเข็มเร่งนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกมันว่าอะไรนะครับ เราก็มาดูกันแล้วกันนะ เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมครับ ของ TZR เนี่ยจะมีความยาวกว่าทำให้มันป้องอากาศนะครับ มันป้องอากาศที่จะปะทะกับน้ำมันเนี่ย ทำให้มันตีน้ำมันได้เป็นฝอยไม่ดีเท่า TZM นะครับ เพราะว่า TZM เนี่ยมันอาศัยหลักการที่ว่าเอาอากาศเข้ามาปะทะกับน้ำมัน เพื่อให้มันตีเป็นฝอยขึ้น ถามว่า อากาศตีน้ำมันมันเป็นฝอยยังไง ท่านผู้ชมเคยขับรถไหมครับ เคยขับรถไหมขับรถรถยนต์ก็ได้มอเตอร์ไซค์ก็ได้เคยไหมครับ แล้วท่านผู้ชมอ่ะ เคยทำน้ำหกไหมทำน้ำหกแบบ เราถือน้ำอยู่หรือว่าแก้วน้ำที่หกไปเนี่ย เวลามันหกไปกลางอากาศในขณะที่รถวิ่งอยู่นะครับ ในขณะที่รถวิ่งอยู่เนี่ยมันจะมีแรงปะทะของอากาศที่เข้ามาหาตัวเรา หรือว่าเข้ามาหาน้ำที่เราทำหกเห็นป่ะพอน้ำปะทะกับอากาศนะครับ ก็จะเกิดฝอยขึ้นมานั่นเองนะมันจะเป็นหลักการคล้ายๆอย่างนั้นนะครับทำให้ของ TZM เนี่ยตีน้ำมันได้เป็นฝอยได้ดีกว่านะ ส่วนเจ้ารูเล็กๆเนี่ยผมยังหาคำตอบไม่ได้นะว่ามันคืออะไร แต่ว่าข้อสันนิษฐานเนี่ยของบางคนนะครับ จากปากบางคนนะ ก็จะพูดว่าเจ้าเนี่ยมันคือรูอากาศ คือรูอากาศให้ไปผสมกับน้ำมัน บางคนก็จะบอกว่าเป็นรูน้ำมันนะครับ เป็นรูน้ำมันทำให้น้ำมันกระจายเป็นฝอย อันนี้คืออะไร อันนี้ผมไม่ทราบนะ ก็ไปหาคำตอบกันเอา หรือว่าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ พูดในส่วนของ ความแรง ในเรื่องของความแรงที่ทุกคนรอคอย ถามว่า TZR TZM ดีกว่า ผมตอบให้ว่ามันดีทั้งคู่ แต่ขึ้นอยู่กับการใช้งานเว้ยท่านผู้ชมนะครับ TZM ถูกออกแบบมาเพื่อลดหนักโดยเฉพาะนะครับ ออกแบบมาเพื่อลดหนัก เพื่อพละกำลังนะครับ ได้พละกำลังไปเต็มๆ แต่มันมีข้อเสียคือในรอบต้นนะครับ ในรอบต้นจะเสียไปเพราะน้ำมันมันจะหนาไปนะครับ น้ำมันในของ TZM มันจะหนาไป เพราะว่านมหนูที่มีขนาดใหญ่มาก เข็มเร่งที่มีขนาดเรียวกว่าเล็กกว่าสั้นกว่านะครับทำให้น้ำมันจ่ายได้หนาขึ้นจ่ายได้เยอะขึ้น ของ TZR จะเหมาะกับการขี่ในรอบต้นซะมากกว่านะครับ เพราะว่าในรอบต้นเนี่ยมันจะตีน้ำมันได้ไม่เป็นฝอยมากเท่า TZM ทำให้มันบางนะครับทำให้มันบางนะครับ TZR TZM จะมีขนาดปากคาบูที่เท่ากัน แล้วก็มีเจ็ตเหมือนกันด้วยนะฮะ ก็แล้วแต่ความชอบในการใช้งานนะ ถามว่าถ้าเราขี่คาบู TZM อ่ะ ใช้งานขี่ได้ไหมขี่ได้แน่นอนครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะกินน้ำมันไปนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาให้ TZR บางคนอาจจะเถียงว่าอ้าวแล้วถ้ามันออกแบบมาสำหรับรถหนัก แล้วถ้าไปใส่รถเบามันไม่ประหยัดเหรอ มันไม่ประหยัดเว้ยเอาจริงๆคือมันไม่ประหยัดเลย คือนึกออกไหมท่านผู้ชมว่า นมหนู 210 อันนี้ 195 นะครับ อันนี้ 195 ซึ่งมันมีขนาดที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันถึง 15 เบอร์นึกออกว่าพอมันต่างกันเนี่ยการจ่ายน้ำมันน่ะมันดันเหมือนกันเว้ย ใช่ไหมมันดันเหมือนกันเพราะขนาดปากมันเท่ากันไง ขนาดปากเท่ากันขนาดลูกสูบของคุณมันเท่าเดิมมันก็กินเหมือนเดิมไง มันก็กินเหมือนเดิมถ้าคุณอยากให้คาบู TZM มันกินน้อยลงคุณก็เอานมหนู TZR มาใส่ TZM แต่มันก็จะเสียสมดุลของคาบูไปนึกออกไหมถ้าคุณจะปรับจูนคาบู TZM ใส่ TZR แต่มันก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะคุณก็ยืนพื้นนั่นแหละคุณก็ยืนพื้นนมหนูของ TZM นั่นแหละนะครับแล้วก็มาปรับเข็มเร่งตัวนี้เอา นี่คุณก็มาปรับเข็มเร่งตัวนี้ของ TZM เอานะครับ ถ้ามันเกิดอาการต้นอ้วกหรือว่าบิดออดอืดนะครับก็ให้ปรับเข็มเร่งมาเป็นล็อกบนสุด เพื่อให้มันจ่ายน้ำมันในรอบต้นได้น้อยลงอันนี้คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างหนึ่งถ้าเอาไปใส่ TZR แล้วมันเกิดอาการอื้อหรืออ้วกหรือว่าอืดนะครับก็ให้ปรับเข็มเร่งถ้าปรับแล้วยังไม่หายก็ให้ลองลดขนาดนมหนูของ TZM ให้เหลือสัก200แต่ว่าเบอร์นมหนูจะค่อนข้างหายากนะครับก็ เอาไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะเรียกว่าลวดทองแดงเนาะหรือว่าสายไฟนั่นแหละเส้นหนึ่งเส้นเดียวพอไม่ต้องเอาเยอะเส้นเดียวแล้วก็มาผูกกับนมหนูแบบสูตรโบราณนะครับผูกกับนมหนูไว้ทำให้ทางเดินน้ำมันอ่ะมันแคบลงพอมันแคบลงก็จ่ายน้ำมันได้น้อยลงนะครับอันนี้คือการปรับจูนนะ ส่วนของ TZR ถ้าสมมุติคิดพี่เลนคิดเล่นๆเราเอาไปใส่ TZM ใส่ได้ไหม คำตอบคือใส่ได้มันสามารถใส่ TZM ได้ท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะดีไม่เท่าของเดิมนะครับอาจจะเกิดอาการอ้วกในรอบต้นแล้วก็รอบท้ายอาจจะไม่พอเพราะนมหนูมันเล็ก ถ้า TZM ใครได้คาบู TZR มาก็ให้ทำการปรับเข็มเร่งชดเชยนะครับเดี๋ยวนะเข็มเร่งมันอยู่ไหนวะ เข็มเร่งของ TZR อย่างที่บอกไปมันจะมีขนาดที่ค่อนข้างจะยาวกว่าแล้วก็เลี้ยวกว่า เห็นไหม มันจะมีขนาดที่ค่อนข้างจะยาวกว่า TZM แล้วก็ใหญ่กว่านะครับ ทำให้มันจ่ายน้ำมันได้น้อย แต่มันจะได้ในรอบต้นเพราะมันจ่ายได้น้อยยิ่งน้ำมันบางรอบต้นรถจะวิ่งดีในรอบต้นนะครับแต่รอบท้ายก็จะแลกกันไป นี่ถ้าสมมุติใครเอาไปใส่ TZM แล้วมันไม่พอนะครับก็ให้ปรับเข็มเร่งมันจะอยู่ล็อก3นั่นแหละมาตรฐานจะอยู่ล็อก3ก็ให้คุณปรับมาอยู่ล็อก5คือล็อกสุดท้ายนะครับ ถามว่าทำไมต้องปรับล็อกสุดท้ายท่านผู้ชมดูนี่ถ้าสมมุติว่าเราคิดเล่นๆนี่นะ เข็มเร่งนะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณ ถ้าเทียบเป็นมิลก็น่าจะยากกันอยู่เนาะ นับจากข้างบนไปนี่อย่างนี้ เข็มเร่งนี่ล็อกนี่ปุ๊บล็อกกลางนี่เราขยับไป ปุ๊บล็อก5พอเราปรับไปถึงล็อก5เนี่ยมันก็จะมีความยาวของเข็มที่เท่ากับ TZM เป๊ะเลยนะครับเห็นไหม นี่ แต่การทำอย่างเงี้ยคือในกรณีที่เราเอาคาบู TZR ไปใส่ TZM นะไม่ใช่ว่า TZR ใส่ TZR อยู่แล้วแล้วมึงไปขยับเข็มอย่างนี้มันไม่ได้นะท่านผู้ชมนะครับมันจะเกิดอาการหนาขึ้นมาเลยนะ อันนี้คือเราต้องปรับมาอยู่ล็อกล่างสุดนะเข้าใจนะทำให้เข็มเร่งนะครับระยะขึ้นของเข็มเนี่ยมันน้อยลง นะครับ ทำให้ระยะของเข็มเนี่ยมันน้อยลงแล้วมันจะจ่ายน้ำมันได้หนาขึ้น ถ้าระยะของเข็มเกิดเพิ่มขึ้นจะทำให้มันจ่ายน้ำมันได้น้อยลงนะครับเพราะว่ามันไปอุดทางเดินน้ำมันนั่นเอง นี่ท่านผู้ชมความแตกต่างของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้ก็ในส่วนของนมหนูเดินเบาเนี่ยผมไม่ได้ออกมาให้ดูนะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปโฆษณาอะไรกับมันนะครับ ของ TZM มันจะให้มาใหญ่ถึง 32.5 ส่วนของ TZR เนี่ยจะให้มาแค่ 22.5 นะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะ ก็อย่างที่บอกไปมันสามารถสับใส่กันได้นะครับแต่ว่าต้องเอาไปปรับแต่งกันนิดนึงเต็มที่ก็แค่ปรับเข็มเร่งตัวนี้ก็น่าจะเกือบจบปัญหาเกือบทุกอย่างนะครับเกือบทุกอย่างนะแต่ไม่ทุกอย่าง เพราะคุณอย่าลืมนะว่าของ TZM เนี่ยมันนมหนูเบอร์210ส่วนเจ้าเนี่ยมันแค่195นะต่อให้ว่าถ้าคุณปรับเข็มเร่งเนี่ยมันดีขึ้นจริงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ smooth กันทุกอย่างเลยนึกออกไหมแต่ว่าถ้าใครปรับแล้วมันเกิดเฮ้ยแม่ง smooth ว่ะแสดงว่าคุณถูกใจการขับขี่แบบนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนด้วยนะ โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้มีเราเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ